สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ที่คลัง ของ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของ XMG XCMG นะครับ ที่ OCR เรานำมาจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ คีบไม้ล้อยางนะครับ รถ ดัมเปอร์ รถตักนะครับ ที่นี่เป็นโรงซ่อมและก็ศูนย์ซ่อมใหญ่ที่สุด spare part ที่ใหญ่ที่สุดของ XCMG OCR Thailand นะครับ ก็มีนี่ดัมเปอร์ นะครับ นี่ คันนี้ เราไม่ได้ขายนะครับ ไว้ service ลูกค้า นี่แสดงว่าสั่งมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะ ติดโลโก้นะครับ เดี๋ยวจะติดโลโก้ XCMG แล้วก็แสดงว่าบริษัทเพิ่มช่างอีกหนึ่งชุดนะครับ ช่างรถหนึ่งคันนะครับ ติด จี พี เอส ช่างหนึ่ง รถหนึ่งคัน ช่างจะมีหัวหน้าช่างหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ลูกน้องหนึ่งคน ไปด้วยกันจะสองคน แล้วก็ในรถจะมีเครื่องมือพร้อม ถ้าไม่พร้อมซ่อมไม่เสร็จสั่งของแล้วก็จะซ่อมไม่เสร็จภายในวันถัดไปนะครับอ่าดัมเปอร์ตัวใหญ่นะครับ นี่ แมคโครตัวหนึ่งสามห้านะครับ นี่นี่นี่ ยอดฮิตของเรานะครับ ตัวนี้ XC เก้าสามแปด ที เอส นะครับ เป็นรถขนาด ตัวนี้ บุ้งกี ขนาดสองคิวนะครับ น่าจะตัวนี้แขนสั้นนะครับ แขนสั้นสองคิว แล้วก็นี่เลยครับ แขนยาวตัวนี้ บุ้งกีใช้ตักพืชผลทางการเกษตรนะครับ สามคิวเนี่ย สังเกตว่า body จะเท่ากันนะครับ body เท่ากัน ถ้าต่างแขน ก็แขนสั้นจะเป็นบุ้งกี้สองคิวนะครับ แขนยาวเป็นบ็อกกี้บุ้งกีสามคิวใช้สำหรับไว้ตักพืชผลทางการเกษตรนะครับ ส่วนบุ้งกีสองคิวใช้สำหรับใช้ตัก พวกดินดินทรายของหนักๆนะครับ แล้วก็นี่ ยอดขายดีตอนนี้นะครับ รุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับ ผมขายอยู่ในพื้นที่ภาคใต้รุ่นนี้ แปดคันนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ประเทศไทยแค่ ยี่สิบ คัน ผมอยู่ขายอยู่พื้นที่ภาคใต้ แปด คันนะครับ แล้วก็มีทีมงานท่านอื่น ทั่วทุก ภาคของประเทศไทยขายไปด้วยนะครับ ตัวนี้ ยกแขนได้สูง สี่จุดหก เมตร นะครับ นี่เลยครับ บุ้งกีประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ เสริมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในมีแอร์ มีพัดลมพร้อมนะครับ นี่ เก้าสามแปด อีกหนึ่งคันนะครับ เอ็กซ์ ซี เก้าสามแปด นะครับ บุ้งกีใหญ่ขนาดนี้สามคิวนะครับแล้วก็ใช้ตักพืชผลทางการเกษตรนะครับ ต่อไป แมคโครนะครับแมคโครเราจะแถมลายแยก ทุกคันนะครับไม่ว่าไซส์ไหนนะครับแล้วก็พิเศษสำหรับซื้อกับ XCMG OCR นะครับเราแถม ปั๊มดูดน้ำมันนะครับ เมื่อก่อนมีเฉพาะ สองหนึ่งห้า ซี นะครับตอนนี้ตัว เอ็กซ์ ซี หนึ่งสามห้า ซี เราก็แถมปั๊มดูดน้ำมันให้แล้วนะครับ นี่ครับ ภาพโดยรวมนะครับ บุ้งกีเตรียมพร้อมนะครับ อุปกรณ์ช่างเตรียมพร้อมนะครับแล้วก็นี่ครับ รถมาจากเมืองจีนแยก แยกหัวเก๋งมาแบบนี้นะครับติดแอร์ทุกคันนะครับของเรา อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG นะครับ หรือสินค้าอื่นใดของ XCMG แมคโคร รถเครนนะครับโฟล์คลิฟต์โทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับแค่ save เบอร์ก็ ติด ขึ้นไลน์นะครับเราสามารถคุยกันผ่านไลน์ได้ปัจจุบันนี้เราสามารถ ขายกันโดยที่ไม่ต้องเจอหน้ากันก็ได้นะครับท่านมั่นใจเราเรามั่นใจท่านนะครับโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับเจน XCMG OCR Thailand นะครับยินดีให้ข้อมูลกับทุกท่านคลิปนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ยาวหน่อยนะครับเดินชมรถตักที่เรามีนะครับนี่เลย นี่ครับ จะมีน้องฝ่ายขายใหม่หนึ่งคนนะครับแล้วก็เฮียบัญชานะครับนี่ โชว์รูม spare part ของเรานะครับที่นี่บางละมุงชลบุรีนะครับ ท่านใดเข้ามาก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ ท่านไม่ซื้อเองก็ไม่เป็นไรนะครับแนะนำให้ผมด้วยนะครับ จะซื้อรถตักรถเครน รถโฟล์คลิฟต์ รถแมคโครนะครับ เครื่องสับไม้ แผ่นปูนนะครับ ผมยินดีให้ข้อมูลทุกอย่างนะครับมาอยู่บริษัทนี้ดีมากนะครับ สินค้ามีเยอะนะครับนี่นี่นี่หาเจอแล้ว น้องเล็กสุดนะครับ แอล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก ขายดีครับรุ่นนี้แล้วก็ นี่ตัวสองร้อย สามารถติด ตัวคีบไม้นะครับหนีบไม้ได้ด้วยนี่ครับได้หมดเลยตัวเก้าสามแปดข้างใน นะครับนี่ นี่ครับนี่คือโชว์รูมของเรานะครับทีมงานท่านใดที่นี่เราเปิดเป็นเวลานะครับเปิดแปดโมง ปิดประมาณห้าโมงนะครับ ช่วงเที่ยงก็พักนะครับก็ทีมงานท่านใดจะมาก็เข้ามาดูได้นี่เก้าแปด เก้าแปดนี่ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน้ำหนักประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ตัน นะครับหรือมากกว่านั้นนะครับบุ้งกีน่าจะเป็น หกคิวนะครับ ขั้นต่ำเลยนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจนะครับพืชผลทางการเกษตรตัวนี้เลยนะครับโรงสีใหญ่ๆ นะครับธุรกิจใหญ่ๆนะครับก็ติดต่อผมมาได้ นี่เลยครับ เดี๋ยวพามาเดินชมนะครับ เก้าแปดขนาดยาง ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ แม็ก ยี่สิบห้า นิ้วนะครับขนาดยาง ยี่สิบหกจุดห้า ถือว่าใหญ่มากนะครับ อืม ครับออกมาเจอดัมเปอร์ นี่ด้านหลังครับ ตูดมันบ้างนะครับรุ่นนี้ตูดรุ่นไหนเดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึง เอ็กซ์ ซี เก้าห้าแปด นะครับ เก้าห้าแปด ตัวนี้บุ้งกี ไซส์นี้ ห้าคิวนะครับใช้ตักพืชผลทางการเกษตรนะครับโรงงานปาล์มโรงงาน อื่นใดโรงงานไม้สับใหญ่ๆนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะให้ยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะโหลดลง YouTube นะครับก็ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนี่เลย พื้นที่ซอกแซกเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ถึงรถเครนนะครับเก้าห้าหกตัวนี้ เอ็กซ์ ซี เก้าห้าแปด นะครับ บุ้งกี ห้าคิวนะครับแขนยาวตัวนี้ยกได้ ห้าจุดห้า เมตรนะครับจากพื้น นี่ครับ รถเรามา เตรียมพร้อมประกอบนะครับแล้วก็ นี่ครับทีมงานท่านใดตัวนี้ราคาพิเศษอยู่นะครับ ไดนาแพ็คนะครับเรามีราคาพิเศษให้ทีมงานท่านใดจะเพิ่มรถ บดอัดนะครับ อ่าตอนนี้มีตกค้างอีกหนึ่งคันนะครับที่ XCMG นะครับโทรมาได้ นี่ครับมาเข้าจุดนี้จะเป็น โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับขนาด พี สามสิบ ขนาด สาม ตันนะครับสามตันคือจากพื้นขึ้นข้างบนสามเมตรนั่นคือรับน้ำหนักได้ที่สามตันนะครับ เอ็กซ์ ซี พี นะครับตัวนี้แอมป์ จะอยู่ที่ห้าร้อยแล้วก็หกร้อยแอมป์นะครับก็ใช้ได้ต่อหนึ่งครั้งประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้เป็น โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าของ XCMG นะครับนี่ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา นะครับ รถล้อยางรถคีบไม้ล้อยางนะครับ อ่านี่ครับ จะมีรุ่นพิเศษอยู่หนึ่งคันนะครับรุ่นนี้ราคาพิเศษนะครับทีมงานท่านใดสนใจนะครับโทรมาที่ผมได้ เป็นเครื่องของยันม่านะครับตัวนี้ นี่ครับ ผมจะไม้ถึงรุ่นใหญ่ตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นรถเครน ของ XCMG นะครับรถเครนตอนนี้ XCMG จะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของโลกนะครับนี่ เอ็กซ์ ซี ที สามสิบ วาย นะครับ ตัวนี้ราคา ห้า ล้านต้นๆนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจติดต่อมาที่ผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลกับทุกท่านนะครับ นี่มีรถเครน สามสิบ ตันอยู่ สอง คันนะครับ เดี๋ยวผมนับสต็อกก่อน พร้อมส่งมอบนะครับ ตัวนี้ สาม คันนะครับ แล้วก็มี หกสิบ ตันอยู่ หนึ่ง คันนะครับ ตัวใหญ่นั้น หนึ่งร้อยสามสิบ ตันนะครับ เราขายให้ราคาพิเศษอยู่ ทีมงานท่านใดสนใจนะครับ โทรมาที่ผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ แล้วก็มี แปดสิบ ตันนะครับ เป็นรถ นี่ครับ รถเครนมีอยู่ หนึ่ง คันนะครับ แปดสิบ ตัน หนึ่งร้อยสามสิบ ตัน แล้วก็ หกสิบ ตัน นะครับ สามสิบ ตันอยู่ สาม คันที่พร้อมส่งมอบนะครับ ทีมงานท่านใดนะครับ ฝากขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามผมนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวที่สุดแล้วที่ผม พามาเยี่ยมชม นะครับ ก็ ท่านใดสนใจรถหรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG ไม่ว่าจะเป็นรถตักรถเครนนะครับ รถหนีบ โฟล์คลิฟต์ ผลิตภัณฑ์เยอะมาก ดัมเปอร์ แผ่นปูนนะครับ เยอะมาก ก็ ติดต่อผมมาได้นี่ น่าจะเช็ครถนะครับ เตรียมส่งมอบรถลูกค้านะครับนี่ เติมน้ำมันนะครับ รถตักล้อยาง เช็คพร้อม รถตักล้อยาง แล้วก็รถหนีบนะครับ ตัวนี้ซื้อมาเราแถมที่หนีบ แล้วก็มี แถมบุ้งกีด้วยนะครับ สามารถ ตักด้วยบุ้งกีก็ได้หนีบก็ได้นะครับ ก็นี่ ลง spare part เดี๋ยวผมให้ดูโดยรวมนะครับ ฝากย้ำนิดนึงครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักหรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG โทรมาหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG ยินดีให้ข้อมูลกับทุกท่านครับผม สวัสดีครับ